ครับวันนี้มีพี่ๆมาจากปทุมธานีนะครับ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์นะครับ ว่าพี่ๆเขาซื้อพุทราไปไปทำไมนั่งตั้งเกือบร้อยโลนะครับ นี่ถ้านับกลับไปกลับมานะครับ อ่ะ
ก็ได้ได้ยินเอ่อชื่อเสียงของสวนลุงลานนะคะ มานานแล้วเราก็อยากมาค่ะ วันนี้ก็เดินทางมาด้วยตัวเองเลยนะคะ
นี่กี่ชั่วโมง
ขับเกือบ 4 ชั่วโมง
สี่
สี่ชั่วโมง
เลยค่ะ ก็ค่อนข้างไกลเนอะแต่เราก็ตั้งใจมาที่นี่ที่เดียวแล้วก็เดี๋ยวกลับเลยนะคะแบบว่า
โอ้
มามารับพุทราแล้วก็มาเก็บเองด้วยนะคะ แล้วก็ได้
รสชาติรสรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
ได้ลองชิมแล้วคือแบบโหมันอร่อยมากแล้วลูกแบบใหญ่หวานกรอบแบบอร่อยมากไม่ไม่
อืม
ฉ่
เห็นลูกโตๆเนอะไม่คิดว่านี่คือพุทรานะเหมือนลูกแอปเปิลเลยแต่แบบลูกใหญ่มากค่ะ
ได้ได้ไปกี่กิโลครับวันนี้
อืมได้เยอะเลยนะคะ
ำเกือบร้อย เกือบร้อย
ได้เยอะมากเลยค่ะ
รวมๆแล้วก็น่าจะร้อยกว่าโล
นี่ครับนี่ครับอ้าว
แล้วก็พุทรานี้เดี๋ยวเราจะเอาไปถวายพระธุดงค์นะคะจะจะได้แบบบุญได้บุญปลื้มๆเลยนะคะ
โอเค
ในวันนี้ค่ะใช่
พันกว่าลูกเนาะ
อ่าพันกว่าโลอ่า อันนี้ได้ได้ชิมแล้วรู้สึกไงครับ
หุยกรอบอร่อย หวานฉ่ำมาก ฉ่ำจริงๆฉ่ำแบบเต็มปากทั้งลูกเล็กและลูกใหญ่นะคะ
ครับ อืม
วันนี้ก็ได้ไปลูกเล็กสี่ถุง
อืม
แล้วก็ลูกใหญ่อีกโลหนึ่งเดี๋ยวจะไปถวายพระแล้วก็ไปฝากเพื่อนๆค่ะ
โอเค โอเคครับ
จะได้มาชิมแล้วก็เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่นะคะ
นี่อันนี้ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ครับนี่
อันนี้ลูกใหญ่อะ
อ่า
อ่า ได้ชิมแล้วชอบไหมครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าเปลือกบางหวานไม่คิดว่าจะหวานขนาดนี้นะคะ
โอเค
สงสัยเบาหวานเรียกพี่แล้วค่ะ
โอเค ขอบขอบคุณมากนะครับ
แต่ต้องมาชิมนะคะ มาชิมเลยค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
ของอร่อยอร่อยค่ะ
นี่ครับ เต็มเต็มรถนะครับเพื่อนๆ
ค่ะเดี๋ยวมาใหม่
ขอบคุณนะคะ ไว้มาอุดหนุนใหม่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เต็มรถเลยครับ
นี่